NJ Magazine ร่วมกับ Mango TV เสนอ
สวัสดีครับเพื่อนๆห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าน้องน้ำมาเยือนนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอกันอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับการแข่งขัน Spelling Bee ในรอบภาคกลางนั่นเอง และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรัตพรติระวงศาจากโรงเรียนวัดราชโอรสค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร วันนี้ก็มีการแข่งสะกดคำ NJ Spelling Bee ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังรอลงทะเบียนอยู่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมาลงทะเบียนนะคะ ก็ต้องตรวจรายชื่อทางฝั่งนู้นก่อนค่ะ
ในวันนี้นะครับพิเศษหน่อยนั่นเองเพราะเรามารวมตัวกันที่นี่ทั้งหมดทั้งกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกแม่จะไม่ให้เยอะกันขนาดนี้ได้ยังไงล่ะครับ วันนี้นะครับเขาเฟ้นหาตัวแทนเพื่อที่จะไปแข่งรอบ final กันทั้งหมด 50 ชีวิตนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผม สมประสงค์รถลุงนิรันดร์ครับผมมาจากโรงเรียนลาซานครับ ก็ ผมอยู่ชั้นม.5 ครับผม วันนี้จะมาประกวด Spelling Bee ครับ ผมมั่นใจว่าผมต้องผ่านครับผม ผมจะต้องไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยให้ได้ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมได้ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม ผมไกด์ครับ129
ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมพลาดไปนะครับ ปีนี้ผมจะมาเอาคืนนะครับ ผมนายกิดากรสักคเลศนะครับ ช่วยเชียร์ด้วยครับ
หนูก็ ทุกวันนะหนูก็อ่าน dictionary นะคะ คือวันละสี่หน้าค่ะ อ่านทุกวันทุกวันเก็บมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มาถึงวันนี้หนูก็แบบไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ หนูก็ยังอ่านอยู่ค่ะ แล้วก็ มีความตั้งใจว่าจะได้รอบชิงเลยค่ะ ถ้ามั่นใจแค่ไหนก็มาแข่งกับโรงเรียนหนูได้นะคะศรีวิทยาในพระอุปถัมภ์ค่ะ
ก็วันนี้ก็เตรียมตัวมาเต็มที่ค่ะ เตรียมพร้อมมาอ่านหนังสือ แล้วก็ตอนเช้าก็คิดว่าถ้าเราอ่านก็คงไม่เข้าหัวเท่าไหร่ก็เลยพักผ่อนผ่อนคลายก่อนที่จะเข้าแข่ง
ก็เราสามารถเรียนรู้ได้จากหลายอย่างในชีวิตนะคะศัพท์ภาษาหลายอย่างแบบครูฝรั่งเข้ามาในห้องเออวันนี้ครูจะมีศัพท์ใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนเคล็ดลับก็มีแค่นิดเดียวเองแค่เราท่องมาท่องนู่นท่องนี่นิดเดียวแล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆอะค่ะเท่านี้แหละค่ะเคล็ดลับไม่น้อย
อาจารย์ก็จะให้เราออกเสียงนะคะ แล้วก็ ไปในเว็บไซต์ของ Spelling Bee บ่อยๆ ในการเพื่อหาคำศัพท์ใหม่ๆ ที่ Spelling Bee จะนำมาออกนะคะ ต้องขอขอบคุณ NJ Spelling Bee ค่ะ ที่ ได้ให้พวกเราได้มีโอกาสมาแข่งขัน แล้วก็มีโอกาสได้ เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคณิษฐาลักคุจิตพงศ์โรงเรียนจากโรงเรียนทิวไผ่งามค่ะ ที่โรงเรียนเรามีทั้ง EP แล้วก็ภาค ปกตินะคะ แล้วก็ที่เรามากันวันนี้เนี่ยมาทั้งสองภาคเลยนะคะ การแข่งขัน Spelling Bee NJ Spelling Bee เนี่ยนักเรียนมีความสุขมากสนุกสนาน ตอนทำเนี่ยนะคะเราก็แข่งกันใหญ่เลยในห้องที่เรากำลังทำอยู่ เพราะว่าเราต้องทำออนไลน์กันมานะคะแต่ละคนก็ได้ความสามารถใช้ความสามารถทางด้านนี้ เป็นเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องนำความสามารถทางด้านศัพท์เนี่ย vocabulary ไปใช้นะคะ แล้วก็ถามว่ามีคนทำผิดไหมก็มีอยู่บ้าง เพราะว่าไอ้ที่ออกไปเนี่ยบางทีบอกว่านักเรียนก็ทำความเร็ว เพราะว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่ามีความเร็วเนี่ยมีผลต่อการได้คะแนนเยอะ เพราะว่ามีนักเรียนบางคนเนี่ยค่ะได้คะแนนเต็มเลย แต่ว่าเขาอะใช้เวลานานมากในการคิด มันก็เลยทำให้ไม่ได้เข้ารอบ แต่คนพวกนี้ที่นักเรียนที่เข้ารอบมาเนี่ยคือได้ทั้งความเร็ว แล้วก็ได้ทั้งความแม่นยำแล้วก็นำไปใช้ในการสอบ entrance ในการสอบ admission ได้ด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ดิฉันเป็นคนจีนค่ะ ก็มาจากโรงเรียนบดินทร์เดชานนทบุรีค่ะ วันนี้ก็พานักเรียนสองคนมาแข่งขันที่นี่ค่ะ เป็น แล้ววันนี้หวังว่าเขาจะได้ผลดีๆนะคะก็กลับนะคะอันนี้นะคะอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ สู้ๆจะได้ผลดีๆ แล้ว ทำเต็มที่นะคะ
เริ่มเลยแล้วกันเนาะเอาละครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีครับ พลิกกระดาษคำถามได้เลยครับ
Round 1 Multiple Mind Benders เลือกคำศัพท์ที่สะกดถูกในข้อสอบ โดยมีประโยคตัวอย่างจากพิธีกรจำนวน 50 ข้อ มีตัวเลือก 2 ตัวเลือก
พร้อมแล้วไป Number one, forecast. Forecast. I always check the weather forecast before I go traveling. I always check the weather forecast before I go traveling. Number two, essential. Essential. Perfect grammar is not essential. Being able to communicate is more useful. Perfect grammar is not essential. Being able to communicate is more useful. Number three, anonymous. Anon แป๊บนึงนะพักเกมก่อนที่สองหักโอ้ Number eight, mutual. Mutual. Pinan and I met each other through a mutual friend. Pinan and I met each other through a mutual friend. Mutual. ต่อไปครับ Number nine, bilateral. Bilateral. Thailand and Cambodia are in bilateral talks over border issues. Thailand and Cambodia are in bilateral talks over border issues. Bilateral. Number 14, cylinder. Cylinder. I love those chips that come in a cylinder. I love those chips that come in a cylinder. Number 15.
Testimonial. Testimonial. I asked my old boss for a testimonial to add to my resume. I asked my old boss for a testimonial to add to my resume. Number 16. Disease. Disease. Ebola is the most deadly disease on earth. Ebola is the most deadly disease on earth. ออกเสียงถูกไหมครับอาจารย์บ๊อบบี้ถูกครับ โอเค Disease. Ebola is the most deadly disease on earth. Number 17. Author. Author. J.K. Rowling is my favorite author. J.K. Rowling is my favorite author. Number 18. Prerequisite. Prerequisite. At most formal events, an invitation is a prerequisite. At most formal events, an invitation is a prerequisite. Prerequisite.
Number 32. Amateur. Amateur. My best friend Veronica is an amateur pianist. My best friend Veronica is an amateur pianist. Number 33. Threshold. Threshold. A minimum threshold for paying stamp duty is set by the government. A minimum threshold is paying stamp duty is set by the government. Number 34. Millionaire. Millionaire. Peter became a millionaire after he won the lottery jackpot. Peter became a millionaire after he won the lottery jackpot. Number 50. Wilderness. Wilderness. Where I live, there are many houses, but only 10 years ago it was a wilderness. Where I live, there are many houses, but only 10 years ago it was a wilderness.
เอาละครับพี่พี่ staff ครับ เก็บ เอ๊ะให้เก็บเลยดีไหม
ถ้าน้องๆ
มีใครยังฝนไม่เสร็จไหมครับ ไม่มีนะ
งั้นให้เก็บเลยนะคะ
พี่ staff เก็บกระดาษ answer sheet เลยครับ ตัวกระดาษคำถามนะครับน้องๆเราให้น้องๆกลับบ้านได้นะจ๊ะ
เพื่อนำไปฝึกฝนต่อไป
ไปฝึกฝนได้เอาไปเถียงกันว่าเนี่ยต้องข้อนี้ต้องข้อนี้ข้อนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่งผ่านการสอบรอบแรกนะคะ multiple choice นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสนุกสนานมากเลยค่ะ
สำหรับหนูนะคะ หนูว่ามันก็ มีบางข้อที่ทำไม่ได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็มั่นใจนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวมาพร้อมมากค่ะ เป็นยังไงคะปาล์ม
ก็
แค่ไหนคะ
ถึงแม้จะไม่เตรียมพร้อมมาแต่ก็รู้สึกดีที่ได้ทำค่ะ
ค่ะสำหรับปีที่แล้วนะคะ ก็พลาดโอกาสนะคะ ตกรอบ 100 คนนะคะ ก็น่าเสียดายมากเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะก็เตรียมตัวมาพร้อมมากขึ้นนะคะ ก็ฝึกฝนทุกวันทุกวันนะคะ ทางเว็บไซต์ njspellingbee.net นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะก็มีเพื่อนรักนะคะ มาให้กำลังใจแล้วก็มาแข่งด้วยกันนะคะ ก็คงจะทำให้มั่นใจมากขึ้น แล้วก็ถึงรอบสุดท้ายแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนอะไรนะคะ ก็ช่วยเชียร์โรงเรียนสตรีวิทยา2ของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ช่วยๆกันเชียร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าได้เยอะครับ ก็ได้ค่อนข้างเยอะอะพี่ ก็แบบคิดว่าน่าจะอยู่ต่อพี่ อ่ะเพื่อน
ก็50-50อะครับ มั่วๆสุดๆไถๆประมาณนั้นแหละครับ
อย่าไปเชื่อมันพี่ มันได้หมดเชื่อผม ก็เดี๋ยวจะมีตอนบ่ายอะครับ เดี๋ยวจะมีประกาศผลแข่งรอบสองอีกก็ เดี๋ยวยังไงมาติดตามของผมกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวก่อนไปสวัสดีครับ